จังหวัดศรีสะเกษนำพลังจิตอาสารวมพลังปล่อยพันธุ์ปลาและปลูกต้นไม้เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้ครับที่บริเวณหนองโครด บ้านอาวอยเหนือ หมู่ที่ 21 ตำบลสโหน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานนำพลังจิตอาสาทั้งภาคราชการ ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และเด็กนักเรียนนะครับ ร่วมพลังปล่อยพันธุ์ปลาและปลูกต้นไม้วันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้กำหนดวันที่ 30 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้เป็นที่ประจักษ์แก่อนุชนคนรุ่นหลัง โดยเฉพาะลูกหลานเยาวชนคนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยมายาวนาน อีกทั้งเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แก่ปวงประสบนิกรทุกหมู่เหล่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้าน ในด้านการปกครองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรสยาม แก่ปวงชนชาวไทยเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ทรงโปรดให้ตั้งสภากรรมการองคมนตรี ทรงตรากฎหมายเพื่อควบคุมการค้าขายที่เป็นสาธารณูปโภคและการเงิน ตลอดจนระบบเทศบาล ทางด้านการศาสนาการศึกษาประเพณีและวัฒนธรรม ทรงโปรดให้สร้างหอพระสมุด ทรงปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย มีการปรับปรุงการศึกษาจนยกระดับมาตรฐานถึงปริญญาตรี ทรงตั้งราชบัณฑิตสภา โปรดให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับพิมพ์อักษรไทยสมบูรณ์ ชื่อว่าพระไตรปิฎกสยามรัฐ ขณะที่ระดับสากลพระองค์ท่านได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เนื่องในวโรกาสฉลองวันพระบรมราชสมภพครบ 120 ปี ชัดชัย พรหมมาศถ่ายภาพ กิตภาส กล้วยนิดข่าว สุพิชัย หลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน